สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ BIM100 นะครับ รายการที่พร้อมที่จะตั้งปณิธานร่วมกันว่าเราจะอยู่ให้100 ปีอย่างคนที่มีสุขภาพดี โดยดูแลรักษาสมดุลของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับ ด้วยวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องและเหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามหากแม้นว่า พยายามทุกลู่ทุกทางแล้วมันไม่สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้จำเป็นต้องมีตัวช่วยครับ ผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM นั้นเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะทำให้ท่านนั้น เหมือนกับได้หัวอาหารในการจะช่วยดูแลรักษาสมดุล ของภูมิคุ้มกันในร่างกายของท่านนะครับ
ครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยความที่คนเราจะมีชีวิตยั่งยืนอย่างมีความสุขได้เนี่ยสุขภาพเราเนี่ยจะเป็นเครื่องจักรที่สำคัญมาก
แน่นอน คือการที่คนเราอยู่ยืนนะฮะแต่ปรากฏว่านอนแมปอยู่บนที่นอน
ครับ โอ้โหไม่มีความสุข
นะฮะ ต้องมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำต้องมีคนมาอุ้มเข้าห้องน้ำต้องมีคนอาบน้ำให้
อื ม ครับ อืม
หรือบางคนนั้นเนี่ยต้องเจาะนู่นเจาะนี่กินอาหารทางสายยาง
ทรมาน
อันนั้นก็ไม่น่าอยู่
ไม่มีความสุขเลยครับ
นะฮะ ตอนสมัยก่อนแม่พี่จะเสียเนี่ยนะครับ หมอผู้ชายคนหนึ่งแนะนำให้มีการ
ครับ
ล้างไต
อื
นะฮะแต่แม่พี่เนี่ยนอนอยู่บนเตียงมาเนี่ยเป็นปีที่3แล้ว
ม ครับ
นะฮะหมอผู้หญิงคนหนึ่งเขามาถามบอกว่าอาจารย์คะ จะให้คุณแม่ทรมานไปทำไมคะ
อืม
ถ้าเกิดล้างแล้วเนี่ยพาคุณแม่ไปเที่ยวได้ไปกินข้าวนอกบ้านได้
อืมอืม
ก็น่าให้ล้างนะคะ
ก็น่าทำอืม
แต่ถ้าเกิดว่าล้างแล้วก็ไปนอนอยู่บนที่นอนเหมือนเดิมเนี่ยจะให้คุณแม่ทรมานทำไมครับ
อืม ครับ
ยาฉีดยากินมีอะไรก็ประทังไปก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์ขา
อืม
ส่วนไอ้เรื่องของการที่ว่าจะล้างอะไรต่างๆนั้นเนี่ยถ้าหากล้างแล้วพาคุณแม่ไปเที่ยวนอกบ้านได้พาคุณแม่ไปกินข้าวได้
ครับ อืม
ก็คุณหมอจะแนะนำให้ล้างแต่ตรงนี้เนี่ยกลับไปก็ไปนอนแบบ
ก็ควรจะทำ ครับ
นะฮะ
<laughs>
อยู่ตรงนั้นแหละนะ
อืม
จะเข้าห้องน้ำก็ต้องมีคนอุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทรมาน
ทรมานแล้วก็นอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยใช้ยากินยาฉีดซึ่งอันนี้พี่ว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องเพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยถ้าอยากจะอยู่ต้องอยู่อย่างสุขภาพดีแต่ถ้าอยู่แล้วสุขภาพไม่ดีแล้วก็ทรมานทรกรรมคนอื่นเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
ครับ อืม ครับ แต่ทำไมจะต้องรอให้จนถึงวันนั้นเนอะ
ก็ป้องกันตัวเองก่อนไง่
ใช เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการบิมมานะครับไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆที่บางครั้งเกิดขึ้นโดยที่ไม่ใช่ความตั้งใจอะเบาหวานอย่างเงี้ยอาจารย์โรคหัวใจอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่าจะเกิดกับตัวเอง
นะ เขาเรียกว่าโรคเผลอไผล
มันเป็นเพราะว่าอะไร เครื่องยนต์ของร่างกายเราเนี่ย
เผลอกินเยอะแล้วก็เผลอไม่ออกกำลังกายไอ้โรคเผลอไผลเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาแต่อย่างไรก็ตามบุคคลเหล่านี้ที่มีประสบการณ์มาเล่าให้เราฟังนั้นจะพูดถึงความทุกข์ทรมานในช่วงก่อนที่จะได้รู้จักกับบิมแล้วก็ชีวิตที่แปรเปลี่ยนไปหลังจากที่รู้จักกับบิมแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับ นี่คือภาพที่อยู่ใกล้ๆครับพี่ชนะชุดหนึ่งครับขออนุญาตนะครับไม่ว่ากันผมขออนุญาตแล้วว่าจะโชว์ภาพนี้เห็นไหมครับถ้ามองไกลๆเห็นสีแดงสดๆไหมครับเป็นภาพที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้คนเราเสียงานเสียการไปนะครับเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งที่ได้เลยครับ โอเค
ตอนแรกป้าหนิง ท้องคนสุดท้องเป็นเบาหวานอยู่โรงพยาบาลเดือนเต็มๆเลยค่ะ อยู่ในโรงพยาบาลก็เบาหวานสูงมาก แล้วก็พอคลอดเสร็จ เบาหวานหายไปปีหนึ่ง พอหลังจากนั้นเบาหวานก็ขึ้นมาอีกก็ไม่หายเลยจนถึงว่า16 ปี
ครับ
ก็กินยาอยู่ตลอด
แล้วที่ล่าสุด
ก็ล่าสุดนี้แรงสุดนี้ก็เป็นไข้ค่ะ
ร้ายแรงสุดที่เป็นที่ขานี่ยังไงเราฟัง
เป็นไข้อยู่3 วัน ไข้40 41ไม่ลดเลยไข้ ก็ไปพบหมอบอกหมอว่าเนี่ยแผลที่เท้านี่เหมือนกับโดนน้ำร้อนลวดให้หมอดูหมอว่าไม่เป็นไรหรอกป้าเดี๋ยวมันหายเองมาล้างแผล ก็ล้างไป3 วันวันที่3ไปไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วบวมจนแข็งเหมือนกับต้นกล้วยอ่ะแบบไหนต้นกล้วยแบบนั้นเลย หนูนี่โอ้โหชาติสุดยอดแล้วหมู ก็ไปพักที่บ้าน
สุดยอดอีกแล้ว
ว่าหมอ แล้วหนูพักที่บ้านได้ยังไงนี่เดินก็ไม่ได้แล้วไม่เป็นไรอาทิตย์หนึ่งค่อยมาจะมาทำแผล ไปวันอังคารวันพุธหมอเข้าห้องผ่าตัดเลยขูดเลยที่ฝ่าเท้าขูดเลย
โอ้
ก็ขาที่ขานี่บวมกำลังบวมยังนั่นเลยแหละเป็นไข้ก็ไข้สูง ก็อยู่ประมาณ5 วันก็เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งนึงก็ผ่าชนิดว่าเหมือนกับผ่าปลาเค็มตักใส่น้ำเกลือเลย แฉะออกมาเลยกระดูกอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ โอ้
กระดูกเนื้อนี่อยู่ข้างหลังกระดูกขึ้นมากับเอ็นนี่ขาวจั๊วะเลย
ตอนนั้นจิตใจเป็นไงครับจิตใจเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากที่ก็ดะพาน้องเซะนะไปที่โรงพยาบาล
เซะ คุณเซะคือคนที่แนะนำผลิตภัณฑ์ให้นะครับปรบมือให้คุณเซะนะฮะคุณเซะอยู่ไหมครับคุณเซะ
จ้า
นะคุณเซะนะฮะนะครับคุณเซะ
ตอนนั้น พูดจากใจจริงว่าตอนที่ไม่สบายนั้นก็เรื่องลูกก็เพิ่งจบปัญหาไปตังไม่มีเลยช่วงนั้น
อืม
ไม่มีตังจะกินเลยไข้ก็ไข้สูง
อืม อืม
ก็ลูกบอกว่ามาอย่าไปคิดอะไรมากนะ
อืม
มาต้องเอาใจช่วยตัวเองมาต้องสู้กับมาที่เป็น
อืม
ด็อกเตอร์ สุปเริศ ไปพบ ป้าหนิงนะนี่ขาป้าหนิงถ้ามาช้าอีกหน่อยนะ สุดๆต้องตัด50-50เพราะว่านาราส่งไปก็50-50อยู่แล้วต้องตัด ขาตัดนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ
ตัด ขาทิ้งอ่ะเดี๋ยวเปิดเราดูครับขออนุญาตแล้วกันครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมโชว์ภาพสีแดงๆเห็นไหมครับตอนนี้แห้งแล้วปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับไปกับป้าหนิงของเราฮะ
เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ
จากที่บอกว่าขออนุญาตผ่าเหมือนปลาเค็มใช่ไหมครับมันเห็นกระดูกเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ครับ
กระดูก นี่แหละ
นี่
นี่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกกับเอ็นขาวจั๊วไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ทานบิมยังครับ
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วโอเค
ก็กินไป2 อาทิตย์พอไป2 อาทิตย์อาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอะไรบ้างบอกว่านี่อาหารเสริมเอากระป๋องให้เลย
โชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยกระป๋องเนี่ยที่กินเข้าไป
อืม
ก็อยู่เดือน10 วันก็หมอจะทำแผลแปะ
อืม
หมอบอกว่าป้าหนิงนะ50-50ติดไม่ติดหมอไม่รับรอง
อืม อืม
เพราะว่านิ้วข้างแรกไปนั้นนิ้วชี้ไปก่อนแล้ว
ไปแล้วตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแล้ว ทิ้งไปแล้ว
ครับ
พออาทิตย์ที่2อีก นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้ว อะไรนิ้วก้อย
นิ้วก้อย ครับ
พออาทิตย์ที่3อาจารย์บอกว่าป้าหนิงต้องตัดอีกนะเชื้อติดหมอว่าอาจารย์คะหนูขอเถอะอีกนิ้วหนึ่งเก็บไว้ให้หนูจะคู่กับหัวไม่ตีน
อืม ปรบมือกำลังใจเลยครับป้าหนิงของเราครับ ใจยังสู้อยู่ใจยังสู้อยู่
จ้า
เอาต่อครับ
ก็อาจารย์บอกว่าต้องตัดนะป้าหนิงเก็บไว้ไม่ได้เชื้อยังอยู่นะ หมอไม่ตัดเชื้อยังอยู่ไม่ตัดหม
อืม
อเก็บไว้หนูหัวไม่ตีนหนูไม่มีคู่ พูดแบบนี้เลยอาจารย์โอ้โหสุดยอดแล้วป้าหนิงนะเพราะว่านี่ป้าหนิงจะดูว่าอาหาร
อืม
เสริมที่ป้าหนิงกินเอชไลท์เนี่ยว่า
อืม
จะได้ผลขนาดไหน
อ่า
ก็อยู่ข้าวเดือนที่2ก็เนื้อแดงขึ้นมาเลย
อืม
เหมือนกับเห็ดขึ้นมาไอ้ตรงนี้นะไม่มีเลยมันมียอดตรงนี้หน่อยเดียวตรงนี้เป็นกระดูกหมดเลยนี่กระดูกเขียวหมดเลยที่อาจารย์ว่าจะตัดทิ้งอ่ะ
โอ้เออ เออ เออ ฮะ
ก็ ป้าหนิงไม่ตัดนะ
อ่า
อัดแรกๆ4 แคปซูล3 เวลา
อืม
เช้า4เที่ยง 4ก่อนนอน4ค่ะ
โอ้ ไม่สีไม่ไหวก็ไปสั่งเดี๋ยวกันไปแน่
เนี่ย
กันขาไปแน่
จ้ะ
สีเลยเหรอครับ
4เลยค่ะ
12
วันหนึ่ง12 เม็ด
แคปซูลเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียไม่รู้หมอว่าจะตัดนะป้าหนิงนะถ้าขึ้นแบบนี้ต้องตัดแน่หัวขอเนอะ
อืม
อาจารย์บอกว่ายังไงอย่างน้อย6 เดือนนะคะป้าหนิง ถ้าหมดเขต6 เดือนต้องตัดแน่เก็บไม่ได้ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว อืม
บอกว่าอาจารย์นะป้าหนิงขอนะอย่าตัดก่อนนะ
อืม
ถึงกี่เดือนป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้ป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้จะดูว่าขาป้าหนิงจะถึงขนาดไหน
อืม อืม
แล้วป้าหนิงจะกินอะไรกินอาหารเสริมแล้วกินอายาหมอให้
อืม
แล้วป้าหนิงกินทุกวันกินทุกมื้อพยาบาลไปให้ป้าหนิงกินไหมกินปวดไหมปวดนิดหน่อยทน
อืม อืม
ไออะไรยา ฆ่าไม่ปวดอ่ะฉีดก็ไปโอ้โห วันหนึ่ง4 เข็ม3 เข็มยาฆ่าเชื้อนั้นวันวัน6กับขวด
เออ เออ
เข้าไปอัดเข้าไป
อืม
ยานี่ก็อัดเข้าไป
อืม
อาจารย์บอกว่าโหป้าหนิงสุดยอดทนนะ
อืม
เสียงไม่มีเลยหนู ป้าหนิงทำยังไงไม่มีเสียงพยาบาลไปแอบ
อืม
ผ้าม่านเปิดดูผ้าขนหนูผืนหนึ่งใส่ปากยักก็ปากไม่มีเสียง
อ๋อ
น้ำตาเละหมดเลยร้อืง
อ มอืม
น้ำหนักแรกๆไป59 ลงไปเหลือ 32
อืม โอ้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับป้าหนิง
ตอนนี้56ค่ะน้ำหนัก
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ไม่เป็นไร
แข็งแรงแข็งแรง
นะ ก็ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเหมือน
อืม อืม
ก่อนที่เป็นนี้อีกค่ะเมื่อก่อนรู้สึกว่า
อืม
มันเหี่ยวมันไม่สดชื่นอะหน้าตาเหี่ยวแห้งแบบไม่มีพลัง
ไร้ความสุข
ทำงานก็ จะ
หมดความหวัง
ไม่หมดวันหวังแล้วเพราะว่าหมอบอกว่าไม่หาย
ตอนนี้ชีวิตนี่เป็นไงครับ
นี่ก่อนจะมานี่4 วันไปเจาะเลือดดู
อืม
ก็หมอบอกว่า น้ำตาลเท่าไหร่คะถามหมอใจนะปิ๊บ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 
อืม
หมอเท่าไหร่ป้าหนิงไปกินอะไรมา
อ่า
ตกใจนึกว่าขึ้นอีก
<laughs>
ใจหายแวบเลย แล้ว น้องบอกป้าหน่อยแล้วป้าใจไม่ดีแล้วพูดนี่สั่นเลย
อืม
ป้าหนิงน้ำตาลป้าหนิง104 โหเหมือนขึ้นสวรรค์
โอ้
เนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
ก็ได้มาทุกวันนี้ค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ก่อนอธิบายปรบมือกำลังใจให้ป้าหนิงอีกสักครั้งนึงครับมา ฟังรู้สึกมีกำลังใจนะฮะอาจารย์ชีวิตมีความหวังนะครับ
โดยปกติเนี่ยนะคะเวลาเรากินแป้งป้ากินก๋วยเตี๋ยวเนาะก็คือแป้งเนี่ยพอเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะถูกย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดทีนี้เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายจะต้องนำน้ำตาลไปใช้ทีนี้มันจะใช้ได้ยังไงก็มีตัวอินซูลินที่ร่างกายหลั่งออกมานี่แหละมันก็จะไปเคาะประตูเซลล์นะคะเซลล์ก็จะมีประตูที่จะให้นำน้ำตาลเข้าไปอินซูลินก็ไปเคาะว่าเอาเปิดนะแล้วก็เอาน้ำตาลเข้าไปแต่ทีนี้คนที่ระบบภูมิคุ้มกันไม่เป็นปกติไม่สมดุลเนี่ยเขาพบว่าไอ้ประตูนี้มันดื้อมันไม่ยอมเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเข้าไม่ได้พอน้ำตาลเข้าไม่ได้น้ำตาลก็คั่งอยู่ในเลือดใช่ไหมฮะพอเราวัดมันก็เลยสูง
ใช่จ้ะ
ทีนี้พอน้ำตาลคั่งในเลือดเยอะๆเนี่ยเป็นแผลนิดหนึ่งสะกิดเข้ามานะฮะน้ำตาลนี่มันเป็นอาหารอย่างดีสำหรับเชื้อแบคทีเรียมันก็ก่อให้เกิดแผลใช่ไหมฮะเป็นแผลเยอะแยะไปหมดแบบที่ป้าเป็นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ ทีนี้ Operation BIM ไปทำยังไง Operation BIM อาจารย์ปรัชญาเป็นคนทดสอบแล้วว่าสามารถลด TNF alpha ได้นะคะ TNF alpha เป็นตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินนะคะไอ้ที่ประตูมันไม่ยอมเปิดให้น้ำตาลเข้านั่นน่ะ พอ Operation BIM ไปลด TNF alpha ทีนี้อินซูลินไปเคาะประตูมันก็เปิดละเอาน้ำตาลเข้าไปใช้น้ำตาลก็ไม่คั่งอยู่ในเลือดนะคะอันนี้ก็คือผลของ Operation BIM นะคะแผลทำไมถึงหายเร็ว
ค่ะ
ก็เพราะว่ามี GM1 อยู่ในนั้น GM1 มีฤทธิ์ต้านการอักเสบมันก็ทำให้การอักเสบต่างๆหายไป แล้ว GM1 ยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วยไอ้การติดเชื้อก็จะหายไปด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมเป็นโรคเก๊าท์นี่มาประมาณ8 ปีครับ แล้วก็รักษาจากโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหหมอว่า โรคเก๊าท์นี้ ไม่หาย แกบรรเทาอย่างเดียวครับพอดีโชคดีนะเป็นพวกเราคือเซนะลงมาจากปากใต้ เขาแนะนำบินกับ ไอ้ ครีมแหละ ครีมที่ทาหัวเขานี่แหละ แล้วก็ทาประมาณ20 นาทีแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ปวด แล้วก็ กินประมาณ3 ขวด3 กระป๋องนี่แหละ แล้วก็ ทดลองนะทดลองกินอาหารเนี่ยของเพชรเหนือแล้วก็
ผักพืช
ผักพืชนี่แหละ ไม่เจ็บ รู้สึกไม่เจ็บผมนี่ไม่ใช่อย่างเดียวนะ มะเร็งโรคเนี่ย หลายอย่างนะ โรคเก๊าท์ด้วยแล้วก็ไอ้กระเพาะอาหารด้วยแล้วก็ โรคหัวใจก็มีด้วย นี่หลายอย่างนะ หัวใจก็มีเวลาขึ้นบันไดนะมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหและ2 ปีไม่ได้ทำงานเนี่ยผมทำงานเกษตรปลูกปาล์มเนี่ยไม่ได้ไปทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากนะ อัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยโชคดีนะ
ก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิมของเรานะครับไม่ใช่ยานะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี่คือทานพืชผักไม่ได้เนื้อไม่ได้เลยเราเป็นมุสลิมต้องทานสัตว์ปีกด้วยใช่ไหมครับก็ทานไม่ได้เลยปัจจุบันนี้เรียบร้อยทานได้แล้วก็เข่าที่เคยเดินมีปัญหาก็ใช้ครีมข้อเข่าฮะทาครีมข้อเข่าของเรานะครับทา10 นาทีอะฮะประมาณกี่นาทีครับ20 นาที เดินได้เลย เดินได้เลย อาจารย์
เก๊าท์อย่างที่หมอบอกว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่บางทีมันหายเองได้นะคะบางครั้งนะคะคือเก๊าท์นี่มันสาเหตุก็คือมันเกิดความผิดปกติของ การเผาผลาญเนื้อนะคะที่เรากินนะคะเป็นพวกเพียวรีน ซึ่งพวกนี้ท้ายที่สุดมันจะมาสร้างกรดยูริกเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้กรดยูริกเนี่ย คั่งอยู่ในเลือดเยอะนะคะทีนี้ถ้ามันคั่งอยู่ในเลือดเยอะแล้วมันมักจะไปตกตะกอนบริเวณข้อต่อนะคะมันจะเริ่มจากข้อต่อเล็กๆก่อนอันนี้ นิ้วยังไม่เป็นปมเนาะ
เป็นที่เข่าใช่ไหมฮะ
แสดงว่า เป็นที่เท้าโอเคมันอาจจะไปตกตะกอนบริเวณเท้าก็ได้แล้วมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดนะคะ
เท้า เข่าและเท้า
โรคข้ออักเสบนี่ GM1 ของเราเราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถต้านการอักเสบได้แล้วก็ระงับปวดได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าสงสัยว่าข้อเข่าหรือการอักเสบอะไรทั้งหลายมันก็หายไปปวดเรื่องข้อเสื่อมนี้ต้องขออาจารย์ปรัชญานะคะ
ครับผมขอบคุณฮะคุณอะไรนะครับคุณพี่
หามะครับ
หามานี่เป็น โรคหลายโรค แต่นี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากเลยว่าทำไม Operation BIM สามารถที่จะไปทำได้โรคข้อเสื่อมที่หัวเข่า นะฮะที่บอกว่าทาครีมแล้วหายเนี่ยหายที่โรคข้อเสื่อม นะฮะ ที่บอกว่าที่ข้อเท้าที่ส้นเท้าหรือที่นิ้วเท้าหายเนี่ยเพราะว่าโรคเก๊าท์นะฮะอันนั้นก็คือการที่ดูแลสุขภาพมากขึ้น นะฮะคือพอดีถ้าเกิดเขาเป็นมาประมาณ8ปีเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า อะไรทำตัวยังไงแล้วก็มีการปรับสมดุลของร่างกายจาก Operation BIM เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อย่างที่อาจารย์ อำไพบอกนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า เหมือนกับเราไป ปิดเมนสวิตช์อะ ไปปิดคัทเอาท์รวมอะ เราเปิดไฟในบ้านใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราต้องการความสว่างเราก็เปิดบางดวงหรือปิดบางดวงต้องการความมืดแต่เกิดเราไปยกคัทเอาท์ออกแบบนี้มันก็สามารถที่จะ ได้หมดทั้งบ้านเลย อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่จะ อธิบายได้ง่ายๆว่า Operation BIM สามารถที่จะไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมได้
ผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันหนึ่งครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลย กินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบ ตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า มันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไป ทำ ไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว AFP อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ MRI อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วหาว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนสองเดือนมันไปเลย ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่า2 เดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ2 ใน 3เหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร
ขบวนการของการที่จะเป็นมะเร็งตับเนี่ยมันจะมีอยู่2 step ใหญ่ๆ step ที่1คือ step ของการที่เราได้รับเชื้อไวรัสหรือได้รับแอลกอฮอล์ สองอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดขบวนการ ตามมาคือขบวนการตับแข็ง ตับแข็งคือ fibrosis นะฮะแล้วการที่เกิด fibrosis เสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขาจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็น cancer หรือยัง เหมือนกับมันเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งของการที่จะเป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นที่หมอพูดบอกว่าพี่มาหาผมเร็วขนาดนี้ดีมากเลยนะพี่แค่1 วันก็มีผลต่อชีวิต ถ้าสามารถตรวจได้นะฮะ
ความมั่นใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราพบตอนหลังๆเราพบว่า อันนี้ความรู้ใหม่นะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ Operation BIM สำหรับคนที่เป็นกำลังต่อสู้ ต้องการมีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขนะกับอาการของมะเร็งนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถที่จะ ไปจับเหล็กออกจากเลือด ได้อย่างฉมังมากๆแล้วก็มีข้อมูลบอกว่า เซลล์มะเร็งในร่างกาย มันเจริญเร็วกว่าเซลล์ปกตินั่นคือสาเหตุที่มันขยายไปเรื่อยๆแล้วไปเบียดเบียนเซลล์อื่นๆในร่างกายนะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ไม่มีเซลล์ปกติที่ทำงานได้อย่างปกติ การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มันรวดเร็วกว่าเซลล์ปกติก็โดยอาศัยธาตุเหล็ก เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อเราสามารถไปจับเหล็กออกจากเลือดเราก็ไปเอาอาหารที่ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติ ออกไปเพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็เจริญเร็วพอๆกับเซลล์ปกติ เพราะไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับทีนี้ครั้นเมื่อเซลล์มะเร็งการที่มันขยายการที่อาการแย่ลงได้ก็เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันเจริญเร็วใช่ไหมฮะ เมื่อมันไม่เจริญเร็วกว่าเซลล์ปกติมันก็คงจะลดขนาดอยู่ตรงนั้นอะอยู่ขนาดอยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้ นอกเหนือจากตรงนี้พวกเราก็รู้ใช่ไหม Operation BIM ของเราทำอะไรนะ สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวมีอะไรมากขึ้นนะ interleukin 2 มากขึ้นซึ่งก็ตัวนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยกลายเป็น นักฆ่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพแล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ
สุขใดไหนเล่าเท่ากับสุขที่มีสุขภาพดี
โอ้แน่นอน
<laughs>
ถ้าจะมีความสุขอยู่สักแห่งหนตำบลใดแล้วไปไม่ถึงเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อาจารย์
คืออย่างในรายการของเราเนี่ยจะมีคนจำนวนมากนะฮะที่มาเล่าให้เราฟังว่า
ครับ
ด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปทำนู่นทำนี่
อืม ครับ
ตัวเองก็ไม่สามารถจะไปกับเขาได้
ครับ
หรือบางทีไปเนี่ยก็ไม่ได้สนุกสนานเต็มที่
ยิ้มไม่เต็มปาก
ไปแล้วก็ไปนั่งดูเขาเล่น
อืม
นะฮะคือเขามีเครื่องเล่นอะไรเขาทำอะไรกันก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขาก็นั่งดูเฉยๆเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเพื่อให้เรามีความสุขอย่างเต็มที่นะครับจงดูแลร่างกายของตัวเราโดยยึดหลักว่าสุขภาพดีเป็นหน้าที่ของทุกคนแต่สุขภาพที่ไม่ดีนั้นจะกลายเป็นภาระของคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้เป็นภาระของใครใส่ใจตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ใช้หน้ามีความรับผิดชอบตัวเอง มีหน้าที่ในการที่ต้องดูแลตัวเองให้สุขภาพดีตลอดเวลานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดท่านอยากจะทำสิ่งนี้ให้ได้ดีแล้วเราก็สอบถามข้อมูลได้ที่ www.bimnet.com หรือโทรไปที่ 026464800 นะครับวันนี้เราสองคนต้องลาก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM โทร 026464800